ตัวนี้จะเป็น สิบ ล้อนะคะ สิบ ล้อพ่วงแม่ลูกนะคะดัมเป็น HINO เมกาสามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะ อ่าปี สองห้าห้าหก นะปี ห้าหก นะคะจดทะเบียนปี สองห้าห้าหก นะเป็นดัมนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีมีรถบรรทุกแล้วนะรับรถจบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะจัดไปเลยเป็นโปรโมชั่นของเราอยู่นะคะสำหรับที่เต็นท์ เค ยู เอ็ม เท่านั้นหาที่อื่นไม่ได้นะคะต้องบอกเลยว่าหาที่อื่นไม่ได้จริงๆเนาะเป็นโปรโมชั่นสำหรับเราเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้อ่าคลิปนี้นะคะ เช่นเคยนะเห็นหน้ากันแบบนี้นะแน่นอนเรามีรถเข้ามาอีกแล้วนะคะมาแนะนำกันก็จะเป็นสิบล้อดัมนะคะวันนี้เราจะมาแนะนำสิบล้อดัมนะคะรถเข้าใหม่เช่นเคยนะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะคะตัวนี้จะเป็นสิบล้อนะคะสิบล้อพ่วงแม่ลูกนะคะดัมเป็น HINO เมกาสามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะ อ่าปีสองห้าห้าหกนะปีห้าหกนะคะจดทะเบียนปีสองห้าห้าหก นะเป็นดัมนะคะอู เอส เค ที เนาะ อู เอส ดี เค เอส เค ที ค่ะ ก็เพิ่งเข้าใหม่มาเนาะก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะ อ่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาสิบล้อดัมนะคะพ่วงแม่ลูกนะคะตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะในในราคาเบาๆในราคาเบาๆนะปีห้าหกนะต้องเป็นพวกนี้อ่ะเข้ามาเดิมๆนะเรายังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะก็ให้เพื่อนๆดูสภาพเดิมๆก่อนได้เลยเนาะ ย้ำอีกทีนะคะเป็นสิบล้อคอกนะ HINO เมกานะคะจดทะเบียนปีสองห้าห้าหกเนาะ พ่วงแม่ลูกดัมนะคะ พ่วงแม่ลูกดัมเนาะปีห้าหกทั้งหางและหัวนะคะจดทะเบียนปีเดียวกันห้าหก เช่นเคยก็มีโปรโมชั่นนะคะเด็ดเด็ดดังๆนะที่เราจัดกันอยู่นะเครดิตดีมีรถแล้วนะคะรับรถจบพ่วงนี้คือแสนห้านะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทส่วนโปรโมชั่นอื่นๆพอดีว่ารถเพิ่งเข้ามาเนาะก็หากลูกค้าสนใจ ที่จะใช้เงินออกรถน้อยกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลูกค้าได้ติดต่อสอบถามมาได้เลยเดี๋ยวเราขอยอดจัดกันที่ไฟแนนซ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งนะเดี๋ยวแจ้งไป วันนี้ก็คือพื้นฐานแสนห้ารับรถจบแสนห้านะคะ HINO เมกาสามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีมีรถบรรทุกแล้วนะรับรถจบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททั้งแม่ทั้งลูกนะคะจัดไปเลยเป็นโปรโมชั่นของเราอยู่นะคะสำหรับที่เต็นท์ เค ยู เอ็ม เท่านั้นหาที่อื่นไม่ได้นะคะต้องบอกเลยว่าหาที่อื่นไม่ได้จริงๆเนาะเป็นโปรโมชั่นสำหรับเราเท่านั้นก็ใครที่กำลังมองหานะคะสิบล้อดัมนะสิบล้อดัมพ่วงแม่ลูกหัวหางสามสี่สี่นะคะตัวนี้เพิ่งเข้าใหม่มาอ่ะจริงๆในร้านเราก็มีหลายพ่วงหลายคันนะคะลูกค้าสนใจก็เข้ามา สอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า แปด สี่ สี่ หรือจะเป็นแฟนเพจนะคะ เช่นเคยนะ Facebook หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ TikTok นะคะ เรามีหลายช่องทาง หรือจะเป็นแอดไลน์แฟนเพจนะคะ เราขอฝากตัวนี้ไว้ละกันเนาะ ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าว่าเราจะมา รีวิวหรือว่าแนะนำรถเข้าใหม่คันไหน หรือว่าคันไหนที่น่าสนใจจากโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้า ติดตามเราไว้ให้ดี เรามีโปรโมชั่นพิเศษเด็ดๆตลอดแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ